โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู โมเดลลิ่งเพิ่มเติมครับ เพราะเราแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไป solve เพิ่มเนาะ โอเค เอ่อ นิวตันเนี่ย นิวตันเขาไม่ได้คิดแต่ การกลศาสตร์เนาะเขาก็มาคิดเรื่อง เรื่องกฎของการอะไรนะ ถ่ายเทความร้อนเหมือนกัน กฎการเย็นมีคนบอกกฎการเย็นของนิวตัน คืออะไรนะฮะ นิวตันบอกแบบนี้ นะฮะ กฎการเย็นของนิวตันเนี่ยนิวตันบอกอย่างนี้คุณมีของ ของมีอุณหภูมิ T อยู่ในห้อง อยู่ในสภาพแวดล้อมเนาะที่อุณหภูมิ ที อี นะฮะ อ่ามาดูนี้นิดนึงนะฮะเอ่อเขาจะบอกอย่างนี้ครับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิของ ของสิ่งของอ่ะ ถ้ามันต่างกับอุณหภูมิของสภาพแวดล้อมมากนะฮะ ถ้ามันต่างมากมันก็จะเปลี่ยนเร็ว ถ้ามันต่างน้อยมันก็จะเปลี่ยนช้านะฮะเพราะฉะนั้นอัตราการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนี่ย มันจะอธิบายได้ด้วยยังไง มันจะขึ้นกับว่า T กับ ที อี มันต่างกันแค่ไหนใช่ป่ะ ผลต่างก็คือแบบแบบนี้เนาะ อันนี้ผลต่าง ทีนี้ ถ้าต่างกันมาก มันก็เปลี่ยนเยอะ มันก็แบบ คือคือคือถ้าอุณหภูมิต่างเยอะก็จะเปลี่ยนหาเร็ว ถ้าอุณหภูมิต่างกันน้อยก็จะเปลี่ยนหาช้าใช่ไหมเพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงของ T มันควรจะเป็นยังไง มันก็ควรจะแปรผัน dt by dt dt ใหญ่ by t เล็กเนี่ย มันก็ควรจะต้องแปรผันกับอันนี้เนาะ อาจจะแบบไม่รู้ เอ่อ k มีสัมประสิทธิ์ตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นค่าคงที่ สัมประสิทธิ์ของการถ่ายเทความร้อนประมาณนี้ ก็คือ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนี่ย มันขึ้นกับว่าอุณหภูมิต่างกันมาก ต่างกันน้อยแค่ไหนเนาะ ถ้าต่างกันเยอะก็เปลี่ยนเยอะ ต่างกันน้อยก็เปลี่ยนกันน้อย ทีนี้ อันนี้มัน มัน อันนี้มันคือไอเดียนะถามว่าเครื่องหมายมันควรจะเป็นยังไง คำว่าเครื่องหมายคืออะไร คือลองลองดูนิดนึงเนาะ ถ้า T อุณหภูมิของเรา ดูโมเดลนิดนึงนะฮะ อ่ะฟังนิดนึง ถ้าอ่ะอย่าเพิ่งทำแบบผ่านถ้ามาคุยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวหาเดี๋ยวค่อยไปทำทำเองที่บ้านก็ได้ไม่ค่อยมีผลเลย นะเอ่อถ้า T มากกว่าอุณหภูมิห้อง T มันควรจะเปลี่ยนทิศทางไง มันควรจะลดหรือเพิ่ม ลด เพราะฉะนั้นเครื่องหมายมันควรจะเป็นอะไร หรือถ้า T น้อยกว่า ที อี มันควรจะเพิ่มใช่ไหม ตอนนี้ถ้า T มากกว่า ที อี ไอ้ข้างนี้เป็นบวกใช่ป่ะ แต่เราอยากให้มันลดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเครื่องหมายมันควรจะเป็นลบเนาะดูซิว่า make sense ไหมเนาะ เพราะฉะนั้นเราให้สมการหน้าตาแบบนี้ ถ้า T มากกว่า ที อี ใช่ไหม เราได้ว่า dt by dt dt ใหญ่ by t เล็กเนี่ย เป็นไงครับ น้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมก็คือลดค่าลดลงใช่ไหม ถ้า t น้อยกว่า ที อี ล่ะ เราก็ได้ว่า dt by dt dt ใหญ่ by t เล็กนะมากกว่าศูนย์นั้นค่าก็มากขึ้นเนาะ เออ เพราะนั้นก็เออดู make sense นะ เราก็ได้ว่าเนี่ย Newton law of cooling คือหน้าตาแบบนี้ โอเค นะ คือมันมาจากอัตราการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ แปรผันตรงกับความต่างของอุณหภูมิของวัตถุกับอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมเนอะแต่ว่าตรงนี้ผมย้ำนิดนึงเนาะ ถ้าเรามีแค่ ถ้าเรามีแค่กฎแค่นี้แล้วเราไม่ได้ใช้ common sense เลยเนาะ เราจะใส่เครื่องหมายไม่ถูก ใช่ป่ะ คือถ้ามันต่างกันเยอะ มันยิ่งเปลี่ยนเร็วก็ ถ้ากูร้อนกว่า กูยิ่งร้อนเข้าไปอีก มันก็ก็ได้ ก็เปลี่ยนเร็ว แต่ว่าจริงๆมันจะเปลี่ยนเข้าหากันเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องของเครื่องหมายเนี่ยมันก็มาจาก common sense ของเราที่เรา อ๋อ มันต้องแปลงเข้าไปหากันนะ นะฮะ ทีนี้เราจะแก้ แก้สมการในนี้ได้ไหม เราจะแก้อันนี้ได้ไหม ก่อนจะแก้ ก่อนจะแก้เราไปดู slope field กันก่อนครับ คือ slope field เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้ประโยชน์ง่ายมาก เพราะคุณเอาสมการใส่ แล้วคุณก็ดูได้เลยว่าแม่งพฤติกรรมแม่งเป็นไงเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ไปกดเล่นที่บ้านได้ สัปดาห์หน้าก็จะได้ใช้นะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นเราไปใส่สมการนะครับ แต่ว่ามันจะเป็น x y อันนี้มันเป็น t t เนาะ แต่ว่า t ใหญ่ t เล็ก แต่ของเราจะเป็น x y เพราะนั้นก็อันนี้ก็เท่ากับลบ สมมติสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งแล้วกัน ก็คือลบ เอ่อ y สมมติว่าอุณหภูมิข้างนอก ข้างนอกอุณหภูมิสามแล้วกัน ก็เป็นอันนี้ มันก็จะ เห็นไหมฮะคือ อุณหภูมิมันจะค่อยๆถ้าคุณอุณหภูมิมากกว่าสามแม่งก็จะวิ่งลงมาหาสามเห็นนะ เห็นไหมฮะ ถ้าคุณอุณหภูมิมากกว่าสามคุณก็วิ่งมาหาสาม ถ้าคุณน้อยน้อยกว่าสามคุณก็ขยับไปหาสาม ถ้าคุณอยู่ที่สามพอดีเป๊ะเป็นไงครับ คุณก็ไม่ขยับโอเคป่ะแต่ถ้าเกิดคุณมากกว่าสามนิดนึงก็จะค่อยๆวิ่งเข้ามาหาสามเห็นไหมฮะ แบบช้าๆถ้าห่างเยอะๆหน่อยก็วิ่งเร็วถ้าห่างน้อยก็ ทีนี้ผลของสัมประสิทธิ์จะเป็นยังไง ตอนนี้สัมประสิทธิ์เราใช้เป็นหนึ่งอยู่เนาะ ถ้าผมลดอ่ะ เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดห้า ถามว่ากราฟมันจะหน้าตาเป็นไง มันจะวิ่งเร็วขึ้นหรือวิ่งช้าลง มันจะเปลี่ยนเร็วขึ้นหรือไอ้คำว่าเปลี่ยนเร็วขึ้นเปลี่ยนช้าลงคือยังไง ถ้าถ้าเปลี่ยนเร็วขึ้นมันจะเป็นไงครับมันจะแบบ มันจะวืบอย่างนี้ไหมถ้าเปลี่ยนช้าลงยังไงวืบโอเคไหมครับ อ่ะลองดูซิใส่ ศูนย์จุดห้า ดิ ลองเป็นสองดิ โอ้ ชันเลยนะ เพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์เยอะมันก็เปลี่ยนเร็วเร็วเร็วขึ้นเยอะเห็นไหมฮะ ทีนี้ ความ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 บ้าคลั่งคืออย่างนี้ครับ ขอใส่สัก ห้าสิบเลย นี่แม่งอะไรเนี่ย นี่คืออะไร ทำไมเป็นแบบนี้วะ ทำไมเกิดอะไรขึ้น แล้วมันมันกระเด้งขึ้นมาข้างบน โอเคอันเนี้ย ถ้าใครเคยเล่นเกมเคยได้ยินคำว่า glitch ป่ะ glitch มันไม่ไม่ได้เป็นมันเป็นบั๊กเนาะมันเป็นแบบอะไรที่มันแบบคำนวณแล้วระเบิดเมื่อกี้เหมือนกันที่มันจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดแต่จริงๆมันเป็น infinity ใช่ป่ะแต่คุณประมาณค่ามันก็แบบกระดิกกระดิกอันนี้ก็เหมือนกัน พอมันค่ามันสูงมากอ่ะ คือคือทำไมมันเด้งไปข้างบนเพราะว่ามันคำนวณอะไรว่าจุดถัดไปแม่งอยู่ข้างล่างแต่ข้างล่างเสร็จเด้งกลับไปข้างบนแม่งก็แบบเพราะมันมัน slope มันโรคจิตมาก หรือบางทีคุณคุณคุณเอาเอายี่สิบก็แล้วกัน ยี่สิบก็จะชันๆอย่างนี้เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณคำนวณไม่ดีอ่ะมันอาจจะแบบทะลุลงไปข้างล่างแล้วก็เด้งขึ้นบนก็ได้คือซึ่งค่าจริงๆมันไม่เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าตอนเราใช้เอ่อ numerical method อ่ะบางทีจุดที่มันขอบขอบแล้วเราเราคำนวณผิดแล้วมัน error ไปข้างล่างอ่ะ คือจริงๆมันต้องมาโค้งมันก็ไม่ทะลุไปข้างล่างใช่ไหมแต่ถ้าเราคำนวณไม่ดีนึกถึงว่า ตอนเราคำนวณจริงมันมันแบบเพี้ยนอ่ะมัน error ไปข้างล่างมันจะเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงซึ่ง มันเป็น error ของการคำนวณเชิงตัวเลขนะฮะ อันนี้เอาให้ดูนิดนึงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เรียนพวกนี้ด้วยนะฮะ โอเค ทีนี้ถ้าเราจะ solve new new solve analysis ทำยังไง ผมขอเอารูป slope field มาแปะก่อน สไลด์เราจะได้ complete นิดนึง ทีนี้แล้วเราจะ solve analytic ได้ไหมอ่า เราก็มาตั้งสมการเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเลยกี่สไลด์ อ่า โอเคนะเราก็ได้ว่าอะไรนะ dt ใหญ่ by dt ใช่ไหมเท่ากับลบ k t ลบ te เอ่อ อันนี้ อันนี้ เอ่อ separable ป่ะ อันนี้ขึ้นกับ t ใหญ่ใช่ไหม อันนี้ไม่ขึ้นกับใครเลยก็ถือว่าขึ้นกับ t เนาะ เราก็เขียนใหม่ บวกใช้ chain rule ได้อะไร เอ่อ เอ่อ เขียนใหม่ บวก integrate บวก chain rule เนาะก็ได้ t dt by dt เล็ก by t ใหญ่นะหนึ่งส่วน ใช่ไหม แล้วก็ตัดตึ๊บตึ๊บใช่ไหม เท่ากับลบ k dt อ่ะ โอเค integrate ออกมาก็ได้ อันนี้ได้อะไรครับ ได้ log ของ t ลบ te ใช่ไหม เท่ากับอะไรนะ ลบ kt บวกค่าคงที่สักค่าหนึ่งนะฮะ แล้วก็เรียกเป็น t prime แล้วกัน หรืออะไรนะ t ลบ te เท่ากับ e ยกกำลังลบ kt บวก c prime อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเราดูรูปเนี้ย ถ้าเราดูรูปนี้เนาะ สังเกตว่าที่ t t เยอะมากๆอ่ะ คือคือเราไม่ต้องวาดรูปก็ได้ ถ้า t เยอะมากเนี่ย อันนี้ก็ e ยกกำลังค่าเยอะจัดๆเลยนะ ก็จะหารจน c หายไปหมดเนาะ c หายหมดก็เหลือไปเหมือนอุณหภูมิของอุณหภูมิห้อง เห็นไหมค่า c นี่คือบอกว่าเริ่มต้นคุณอยู่ตรงไหนไง คือเริ่มต้นคุณต่างจากอุณหภูมิห้องแค่ไหน แล้วมันก็ค่อยๆ diminish คือค่อยๆหายไปเหมือนแบบ การสลายของการสลายของสสารนะแบบเรื่อยๆมันก็จะหายหายไปมันก็เลยจะเป็น curve แบบ คือเนี้ย curve นี่มันเหมือน curve ครึ่งชีวิตใช่ป่ะ แต่คุณเป็นครึ่งชีวิตที่ที่ที่มาโผล่ตรงเนี้ยเนาะมันก็จะค่อยๆลด อ่ะโอเค เดี๋ยว เราดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะฟรีให้ให้ทำแบบหัดละนะฮะอีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ย จะเป็นโมเดลของ population growth โดยที่มี เอ่อเขาเรียกว่า carrying capacity นะฮะ อันนี้คืออะไรนะฮะ อันนี้น่าจะเหมือนในในในสไลด์สไลด์หนึ่งเอ๊ะสไลด์สองเอาสไลด์ใหม่เนี่ยมีเออไม่ใช่เอกสารใหม่นะถ้าใครงงก็ไปดูได้เพิ่มเติมเนาะเรามีโมเดลของเอ่อ population growth อยู่สมมติผมให้ให้ x เนาะให้ p แล้วกันจะได้เหมือนในหนังสือ p เนี่ยเท่ากับ พี ที จำนวนประชากรที่เวลา t เนาะทีนี้ถ้าถ้าเราบอกประชากรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมีอัตราการเกิด อัตราการเกิดเป็นเป็นอัลฟาแล้วก็มีอัตราการตายเป็นเบต้าเนาะอัตราการเกิดคือในช่วงเวลาหนึ่งหน่วยอะเนาะคนหนึ่งคนจะมีลูกกี่คนโดยเฉลี่ยแบบนี้เนาะอัตราการตายก็คือในช่วงเวลาหนึ่งหน่วยอะคนหนึ่งคนจะตายไปกี่คนประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการถ้าเรามีแค่สองค่าเนี่ยเนาะเราจะได้สมการประมาณนี้ครับการเปลี่ยนแปลงของประชากรเนี่ยเนาะก็เท่ากับถามว่ามีคนเพิ่มกี่คนใช่ไหมคนเพิ่มก็ควรจะเป็นอันนี้คือหนึ่งคนเกิดกี่คนใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่อันนี้การเพิ่มแล้วก็อัตราการคนหายก็คือตายกี่คนเนาะซึ่งอันนี้ก็จะกลายเป็นอัลฟาลบเบต้า P ทีนี้ถ้าถ้าคุณอยู่ในประเทศที่อัตราการเกิดมันชนะอัตราการตายอ่ะคนก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณอยู่ในประเทศที่อัตราการตายชนะอัตราการเกิดคนแม่งก็จะตายแล้วสักพักก็หายหมดทั้งประเทศเห็นไหมเพราะฉะนั้นโมเดลเนี้ยมันก็ดู make sense แต่ว่าในสถานการณ์จริงๆอ่ะมันไม่มีที่มันไม่มีการเกิดไปจนทะลุจักรวาลหรอกเนาะมันก็จะต้องมีถึงขีดที่สิ้นสุดสักที่หนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะปรับโมเดลนี้ให้ให้มีการเปลี่ยนแปลงตามนิดหนึ่งก็คือเราจะบอกว่าสมมติว่าคุณอยู่ในถังคุณอยู่ในถังที่ชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยคุณเกิดกันที่เยอะๆเนี่ยสุดสักพักก็จะแบบเออแย่งชิงกันฆ่ากันตายใช่ไหมเพราะฉะนั้นยิ่งคนเยอะถึงจุดหนึ่งอัตราการตายมันควรจะเพิ่มขึ้นโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราเราเราโมเดลว่าจำนวนคนใช่ไหมยิ่งจำนวนคนเพิ่มขึ้นเนี่ยอัตราการตายตอนแรกเราบอกว่าอัตราการตายเป็นแบบนี้เนาะนิ่งๆตายเท่ากันตลอดแต่เราจะเปลี่ยนใหม่เราจะเป็นประมาณว่าอัตราการตายเป็นแบบนี้ขึ้นกับประชากรนิดนึงเนาะทีนี้โมเดลแบบเนี้ยเราจะเขียนอัตราการตายว่าเป็นอะไร สังเกตว่าเราผมผมพยายามจะเน้นเรื่องโมเดลลิ่งมากขึ้น คือเราจะไม่บอกโมเดลแบบนี้ แล้วซิมยังไงไม่ใช่นะเราพยายาม ลองคิดไปด้วยกันว่า เราจะโมเดลยังไงเนาะ ไอ้ curve หน้าตาอย่างนี้มันควรจะเป็นไง อันนี้ก็เป็นเบต้าใช่ป่ะคงที่ อันนี้อ่ะ แปรผันตรงกับ p ใช่ไหม มันก็ควรจะเป็นอะไรสักอย่างคูณกับ p โอเค เพราะฉะนั้นผมจะใส่เป็นอย่างนี้นะครับ เนื่องจากเบต้าคือ นี่เบต้าหนึ่งอันนี้เป็นเบต้าสอง p หน้าตาตายเป็นเบต้าหนึ่งบวก เบต้าสอง p คือ อันนี้อาจจะเป็นค่าน้อยๆก็ได้เนาะแต่ว่า รันไปถึงจุดหนึ่งอ่ะมันก็จะแบบ เออถ้าเราแก้สมการเขียนตรงนี้ใหม่เนาะ เราจะได้ว่า อัตราการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นแบบนี้แทน เป็นเบต้าหนึ่งบวก เบต้าสอง p p เนาะซึ่งก็เท่ากับ ไล่นิดนึงเนาะลบ คูณกับ p อ่ะเนี่ยจะได้สมการหน้าตาแบบนี้ ทีนี้ก่อนก่อนจะมานั่ง solve คือ เนื่องจากเรามีตัว plotter แล้ว เราเราจะพลอตดูนิดนึงก่อนแล้วกัน โอเคไหมฮะ ทีนี้เอ่ออัตราการเกิดเอาสักเท่าไหร่ดี เดี๋ยวเราก่อนเราจะไปพลอต เราพลอตเล่นก่อน อัตราการเกิดเป็นอ่าศูนย์จุดเท่าไหร่ดี ศูนย์จุดสองแล้วกัน อัตราการตายเป็น ทั่วไปเป็นศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่งเนาะ แล้วก็ที่ขึ้นกับ p เอาที่ขึ้นกับ p เป็นเอ่อ เบต้าหนึ่งเนาะ เบต้าสองเป็นสักศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์ห้าแล้วกันนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแล้วกัน ศูนย์จุดศูนย์สองอ่ะ แต่ไม่น้อยอ่ะประมาณนี้เนาะ คือ คือคนหนึ่งคนในช่วงเวลาหนึ่งจะมีโอกาสงอกออกมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็มีโอกาสตาย สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย นะแต่ว่ามีโอกาสตายที่ขึ้นกับ population เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สอง นะอ่ะเรามาพลอตกันดูนะฮะ ทีนี้เราจะเขียนสมการหน้าตายังไงเนี่ย ก็ y ก็เท่ากับ เอ่อ อะไรนะ อัลฟาใช่ไหม ก็คือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง x y ศูนย์จุดศูนย์สอง y แล้วก็ทั้งหมดคูณกับ y เนาะ นี่คืออะไรเนี่ย ดูไม่ออกเลยว่ะ อ่ะ เราก็จะซูมเอานิดนึงครับ แล้วก็ปรับขอบเขตนิดนึงเนาะ y max เอาสักยี่สิบแล้วกัน เป็นอะไรไหมเนี่ย x max เท่ากับ เอ่อ เท่าไหร่ ยี่สิบด้วยแล้วกัน เห็นอะไรไหมเนี่ย เฮ้ย มันมีอะไรอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งเนาะ อ่ะ มี มันมีแบบ เห็น เห็นไหมเนี่ย เห็น เห็นตรงนี้ไหม ทีนี้ผมขออนุญาต มันชันน้อยไหมอ่ะ มัน เอ่อ ขออนุญาตย้ายนิดนึง เพิ่ม เดี๋ยวขอเพิ่ม เพิ่มแกน x นิดนึง เห็นไหมคือ ถ้าคุณค่าน้อยๆใช่ป่ะ ประชากรมันจะเพิ่มขึ้น ตรงเนี้ย ถ้าคุณดูดีๆเนาะ มันจะเหมือนแบบ exponential เลย เหมือน เหมือนตอนแรกที่แบบเพิ่มขึ้นก็ตรืดเลยใช่ป่ะ แต่พอมัน มันไปถึงค่าหนึ่งอ่ะ อัตราการตายมันจะเริ่มเข้ามากินคุณแล้ว สังเกตว่ามันจะเพิ่มน้อยลงเห็นไหม แล้วสุดท้ายมันก็จะไปนิ่งอยู่ที่ค่าหนึ่งเนาะ ซึ่งค่านี้คืออะไรเนี่ย ส่องดีๆ อยู่แถวไหน คือถ้าเกิดคุณเยอะเกินเนี่ยแม่งก็ตายรัวๆเลย เพราะว่าอัตราการตายแม่งชนะ ใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดต่ำกว่าค่าหนึ่งมันก็จะเพิ่มแหละ แต่ว่าเพิ่มน้อยลงเรื่อยๆ นี่เนาะ เดี๋ยวผมจะแอบคูณค่าตรงนี้นิดนึงครับ เพื่อให้มันมันมากขึ้นเนาะ อันนี้เป็นสักจุดสี่ อันนี้จุดสอง อันนี้เป็นจุดสี่ มันจะได้แบบ เห็น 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 เห็นฟังก์ชันหน้าตานี้ป่ะ มันคือ S curve เนี่ย เห็นนะ คูณอีกนิดแล้วกัน จุด จุดแปด ลบจุดสี่ ลบจุดแปด นี่ อ่ะ ดูนี่นะ ก็คือแรกๆเพิ่มขึ้นเยอะสักพักมันก็ไม่ตายตรงนี้ ประมาณนี้เนาะ พอ พอนึกออกไหมฮะ คือ คือจากโมเดลง่ายๆของเราอ่ะ มันก็ได้ระบบที่มีพฤติกรรมที่แบบดู ดูแบบ เอ่อ ดูจริงจัง ดูเหมือนคล้ายๆมนุษย์จริงเนาะแบบ เพิ่มเร็ว แล้วก็โอ้ยเฮียเริ่มฆ่ากันตายแล้วเดี๋ยวๆแล้วก็โอเค saturate อยู่ตรงนี้เนาะ โอเค สมการเนี้ย สมการนี้เขาเรียกว่า logistic equation นะ เอ่อ ถ้าใครทำ neural network ก็ ก็คืออันเนี้ย มันมาจาก มันมาจากโมเดลเนี้ย โมเดลของการเกิดตายเนี่ย เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาดูว่าเราจะแก้สมการหน้าตาแบบนี้ได้ไงเนาะ โอเค แต่ทีนี้ผมจะให้ดูนิดนึงว่า ถ้าเราไม่ อ้าว ชิบหายละ slope free อยู่อีกหน้าหนึ่งแต่ไม่เป็นไร ทีนี้ถ้าเราดูดีๆเนี่ย จริงๆเราสามารถ อันนี้มัน มันไป saturate ที่ ที่ห้า ถ้าคุณดูดีๆเนาะ มันจะไปนิ่งๆอยู่แถวห้า ถามว่าห้ามาได้ยังไงนะ ถามว่าห้ามาได้ไง กลับไปดูสมการกันอีกทีเนาะ dpe by dt ใช่ป่ะ เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง p p ใช่ป่ะ ทำอะไร เป็นไร หนาว ปิดแอร์สิวะ อะไรนะ คุณหนาว คนบางคนร้อนอะไรอย่าง คุณร้อน อ๋อ คนนี้หนาว โอเคครับ ได้ครับ ตามสบาย ไม่ว่ากัน โอเค อ่ะ ดูตรงนี้นิดเดียวจะหมดแล้ว เอ่อ ถ้าใครอยากรู้ว่าแก้สมการยังไงในเอกสารมี แต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าเราได้เรียนอีกทีหนึ่งนะ ไปอ่านเล่นๆได้ เอ่อ dp dp by dt เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงของ p ใช่ป่ะ ทีนี้ประชากรมันอยู่นิ่งตอนไหน คำว่าประชากรมัน stable หรืออยู่นิ่งแปลว่าอะไร เนี่ย ไอจุดที่มันนิ่งๆนิ่งๆอย่างเงี้ยคือมันไม่เปลี่ยนแล้วใช่ป่ะ หรือจุดที่เป็นศูนย์เนี่ยมันก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกัน ถ้าคุณอยู่ศูนย์เป๊ะมันคือตายห่าหมดทั้งทั้งอาณาจักรแม่งก็ไม่เปลี่ยนแล้วใช่ป่ะ แปลว่าตอนไหนที่มันไม่เปลี่ยน ตอนไหนมันนิ่งๆนะ ก็คือคุณจะได้ว่า ถ้า p prime เนี่ยหรือ dp by dt เนี่ยเท่ากับศูนย์เนี่ยก็คือนิ่งใช่ไหม นิ่งนะไม่ใช่นั่ง นิ่ง หรือบางทีเขาเรียกว่า stable นะ ทีนี้มันจะนิ่งตอนไหนครับ ถ้าดูจากรูปสมการ เมื่อไหร่ที่ไอ้ไอ้ก้อนนี้จะเป็นศูนย์ มันก็มีสองเคสใช่ไหมเคสแรกก็คือ p เท่ากับศูนย์คือตายห่าหมด อีกเคสหนึ่งไอ้ก้อนนี้เป็นศูนย์ครับ อันนี้เป็นศูนย์ก็คือข้างหน้าเป็นศูนย์ก็คือ ศูนย์จุดสอง ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง p เนี่ยเท่ากับศูนย์ใช่ป่ะ ซึ่งถ้าคุณแก้มามันคือ p เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง หาร ศูนย์จุดศูนย์สอง ใช่ไหมเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง หาร ศูนย์จุดศูนย์สอง เท่ากับห้า แล้วห้าคืออะไรครับ ก็คือตรงที่มันนิ่งไง เห็นไหม สังเกตว่าถ้าคุณไม่มีเครื่องพลอตอะไรเลยเนาะ ถ้าคุณไม่มีเครื่องพลอตอะไรเลย แต่คุณมีแบบความสังเกตหน่อยนึงอะดูฟอร์มมัน อ๋อ โอเค คือคือเรา ถ้าเราเข้าใจสมการอะว่ามันพูดอะไรเนาะมันพูดว่าประชากรเปลี่ยนเปลี่ยนตอนไหนใช่ไหม แล้วถ้าคุณอยากรู้ว่าเมื่อไหร่มันจะไม่เปลี่ยนคุณก็ถามว่าเมื่อไหร่มันจะเป็นศูนย์เมื่อไหร่เป็นศูนย์ก็แก้สมการธรรมดาก็อ๋อโอเค ซึ่งคุณแก้ได้อยู่แล้วไม่ง่ายง่ายป ห้าก็แก้ได้สมการนี้เมื่อไหร่เป็นศูนย์นะใช่ป่ะมันผมแยกตัวประกอบมาให้แล้ว คุณได้ว่าอ๋อโอเคเป็นศูนย์ตอน p เป็นศูนย์กับ p เป็นห้าคุณก็พอเดาได้แล้ว มันต้องไปมันต้องไปนิ่งๆอยู่แถวห้าหรือไม่ก็นิ่งๆอยู่แถวศูนย์แต่มันนิ่งยังไง คุณอาจจะพอเดาได้ว่าถ้าค่ามันน้อย ถ้า p มันน้อยเนาะ p มันน้อยนี่ก็จะเป็นบวกอ่ามันก็จะแบบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆพอ p เยอะๆหน่อยก็จะเป็นเริ่มเป็นลบแล้วก็กลายเป็นศูนย์มันก็กลายเป็นศูนย์อะไรก็ว่าไปมันเป็นบวกแหละมันค่าลดเรื่อยๆกลายเป็นศูนย์ เนาะ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพเรื่องโมเดลลิ่งแล้วก็ได้แก้สมการบ้างนะครับก็ ลุยต่อได้